แล้วก็แฮปสำเร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนวันเกิดลุงจะไปทำอะไรบ๊ายบายค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็แบบว่ากำลังจะเดินไป วันนี้เราจะกินอะไร
ไฮ ตี้เหลา
ใช่
วะ
ฮะ
ก็คือ haidilao แหละถ้าเกิดคนเรียกปกติ
ไม่เราเรียก haidilao มาโดยตลอดด้วยแต่ที่จริงเขาชื่อไฮตี้เหลา
เออเป็นรู้ละ คือ วันนี้มากับน้องด้วย
เอาจริงว่ายังไม่เห็นเจ้าของวันเกิดเลยเว้ย
ร้านอันนั้นอะไรไง
นี่ไงเราจะถึงแล้วนะคะ
ใช่เหรอนั่นมันโออิชิ
นี่อยู่นี่
เออ
ทุกคนมันเอ๋ยอีกแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านแล้ว
นี่
คุยจะบอกว่าคนน้อยมากเลยอะ
ต้องนี่ด้วยดู
ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะแวะดูเมนูก่อนได้นะคะชาบูไทยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จองที่นั่นค่ะ
พี่จองไว้อะค่ะ
ที่จองไว้
ชื่อคุณอะไรคะ
เพชรคุณเพชรค่ะ
คุณเพชรนะคะพร้อมเข้าเลยไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้านแล้วนะคะ เราอยากจะบอกว่า service ที่นี่บริการที่นี่คือสมคำล่ำลือจริงๆทุกคน คือไม่ว่าจะทำอะไรทำยังไง คือพนักงานเนี่ยต้อนรับเราอย่างดีนะคะ แล้วก็พร้อมให้บริการเรามากๆเลยทีเดียวค่ะ มาตรการของเขานะคะก็คือดีมากๆทำให้เราอุ่นใจในการทานนะคะ อย่างน้อยเนี่ยต้องฉีดครบ1เข็มนะคะ หรือว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยก็ต้อง swab นะคะ แต่ว่าเด็กนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้วันเกิดของลุงเราเนาะ ดูสิเขามีป้าย Happy Birthday แถมยังมีเค้กให้อีกด้วย ประทับใจกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ทุกคนที่นี่เขาก็จะให้เป็นอะไรนะผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็มียา
ซองใส่เอา
แล้วก็ผ้าปิ่นเขาก็
ซองใส่
ซองใส่แมสนะคะ บรรยากาศ
เดี๋ยวมีโชว์นิ้วปะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวรอดูนะ
แม่หนูร่วงเลยได้ปะ
ทุกคนตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ เราสั่งไป2หม้อแล้วนี่ก็คือไฮไลท์ของเรา ก็คือสมองหมู มันจะกินได้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน ต้มยำ ก็วันนี้นะคะเราสั่ง4น้ำ มีน้ำอะไรนะ น้ำอะไรบ้างนะ
มีน้ำมะเขือเทศ ต้มยำมาล่า แล้วก็ซุปเห็ด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นแหละ
แย่
ทุกคน มาครั้งแรกของการกินสมองหมู แป๊บนึง
ได้ เอาไอติมรสอะไร ไอติมมีรสอะไรบ้างคะ
อร่อยปะอร่อย อร่อยมากทุกคน
บางทีอาจจะมีหล่นพื้นบ้าง แต่เราอาจจะไม่ทันเห็น มันมีจริงนะนี่เมื่อกี้นะนี่แปะเสียงแปะเสียงแปะ
คือเราก็แบบทุกคนดูโทรศัพท์แกทุกคนดู
เขาจับใครอะ
คือเขาจะกลับกันแล้วค่ะ แต่ น้องฉัน คือไอติมแล้วก็
คืออะไร
ไม่
คืออะไร อร่อยยังไม่
ไม่
แต่ก็คือกินไอติมแล้ว
แต่ก็กินของเขาด้วย
งงมากเลย เฮ้ยทุกคนคือเราก็กินเสร็จแล้วกลับบ้านได้ แล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์ลุงกัน
เดี๋ยวไปดูนะ
เจอกันที่บ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่าเราเซอร์ไพรส์อะไร
ทุกคนตอนนี้ก็คือถึงบ้านแล้วซึ่ง
เจอกันที่บ้าน
ลุงต่ายก็คือคิดแหละว่าไม่มีของขวัญอะไรให้เลย เพราะว่าเมื่อคืนก็คือแฮปมีเค้กเรียบร้อย ซึ่งเขาก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรให้แล้วเราก็บอกเขาด้วยว่าเราไม่มีอะไรให้ แต่ว่าเรามีเสื้อให้เขานะคะ เราก็จะ ทำการไป โดยที่ ไม่ให้เขารู้ตัวให้เขาคิดว่าไม่มีอะไรให้ เซอร์ไพรส์ รอบที่ร้านอะ
ทำไมมันตัวมันใหญ่จังอ่ะ
อืม
อ๋อ เป็นไอ้นี่เหรอ
ใช่เอาไปใส่
Oversize
มาถึง
นี่ใส่พรุ่งนี้เลยอ่ะ
มีการ์ดด้วยนะ
ทิ้งกันเลย
ทิ้งการ์ดเลย ทิ้งการ์ดแล้วดู
ตัวกี่บาทเนี่ย
3,200
ระดับนี้นะใครก็ซื้อกันพันสองพัน
อุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารักเห็นมากเขาใส่อย่างนี้
เฮ้ย ใช่แล้วก็กางเกงขาสั้น
Thank you Thank you
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ